ทำเอาตลาด SUV ในบ้านเราสั่นสะเทือนเลยสำหรับการเปิดตัวของ Isuzu ในรุ่น Minor Change ถือว่าเป็นการเปิดตัวรถในช่วงที่เจ้าตลาด Fortuner อยู่ในช่วงปลายโมเดล Isuzu Mu-X จะสามารถขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้หรือไม่ วันนี้จะพาทุกคนมาสรุปยอดขายรถ PPV สะสมตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนพฤษภาคมในปี 2024 สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง DUKE Arena sport นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะมาสรุปยอดขายรถยนต์ PPV SUV ในบ้านเรานะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาครับจนถึงพฤษภาคมนะมียอดขายรวมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในปี 2024 นี้นะซึ่งเจ้าตลาดนะครับต้องบอกไว้เลยว่าเป็น Toyota Fortuner นะที่ครองเจ้าตลาดมาค่อนข้างที่จะยาวนานเลย แม้ว่าจะอยู่ในช่วงปลายโมเดลของตัว Toyota Fortuner นะครับก็มีการ Minor Change แล้วก็มีการเพิ่มรุ่นทั้งตัว GR แล้วก็รุ่น Leader แล้วก็ Legender เข้ามานะครับ ก็ทำให้ยอดขายของเขายังครองแชมป์อย่างต่อเนื่อง ถือว่ายังรักษาฟอร์มแล้วก็รักษายอดขายของตัวเองไว้ได้อย่างเหนียวแน่นนะสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ ซึ่งยอดขายรวมทั้งหมดนะครับของรถ SUV หรือว่า PPV ในบ้านเรานะ ตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นมานะจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็มียอดขายอยู่ที่ 16,281 คันนะครับ ถือว่าลดลงไปนะครับถึง 42.1%นะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาในช่วงเดียวกันนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมานะเป็นเดือนเดียวกันก็อยู่ที่ 28,150 คันนะครับ ก็ถือว่าลดไปเกือบจะ 10,000 คันเลยก็ว่าได้นะสำหรับยอดขายรถในบ้านเรานะครับ ไม่ใช่ว่ารถเฉพาะตัว SUV PPV นะ ตัวกระบะตัวรถเก๋งนะครับ ทุก segment เลยมีการลดนะครับลงนะยอดจำหน่ายลดลงนะอาจจะเกิดจากเศรษฐกิจนะครับที่ไม่ดีหรือว่ามีการเพิ่มในส่วนของตัวรถ EV เข้ามานะก็มามีส่วนแบ่งในตลาดตรงนี้ก็เลยทำให้รถน้ำมันนะครับ drop ลงไปนะยอดขายก็น้อยลงนะครับ ซึ่งยอดรวมนะรถ SUV PPV ก็ drop ลงไปถึง 42.1%นะครับในส่วนของอันดับหนึ่งนะครับยังเป็น Toyota Fortuner นะครับที่ครองแชมป์มาอย่างยาวนานแล้วก็เหนียวแน่นเลยนะครับ แต่ว่ามียอดจำหน่ายนะครับ 5,999 คันนะครับ ซึ่งลดลงจากปีที่แล้วนะครับถึง 41.1%นะครับ ก็คือปีแล้วก็ขายได้ 12,101 คันเลยนะครับ ก็ถือว่าลดลงเกือบจะครึ่งหนึ่งเลยสำหรับตัว Toyota Fortuner แต่ว่ายอดขายก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ ในส่วนอันดับ 2 นะครับ Isuzu Mu-X นะครับ หลังจากมีการ Minor Change ไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะก็มียอดขายตามหลัง Fortuner อยู่นะครับประมาณ 600-700 คันนะครับ เดือนที่แล้วก็มียอดขายตามหลัง Fortuner อยู่ประมาณ100กว่าคันนะครับ ซึ่งหลังจาก Minor Change ต้องดูว่าเขาจะสามารถขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ไหม เพราะว่า Fortuner ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายโมเดลแล้วนะ ต้องมาดูว่า Isuzu Mu-X ปล่อยหมัดเด็ดมาจะสามารถขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดใน SUV PPV ในบ้านเราได้หรือไม่สำหรับยอดขายของ Isuzu Mu-X นะยอดสะสมตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงพฤษภาคมนะครับก็มียอดที่ 9,110 คันนะครับ ก็ลดลงไปถึง 48.6%เลยนะครับ ปีที่แล้วเขาขายได้อยู่ที่ 9,946 คันนะครับ ในโฉมที่ก่อน Minor Change นะ ก็ถือว่ายอดขายก็ตามหลัง Fortuner นะ ประมาณ 700 กว่าคันนะครับ ในปัจจุบันนี้นะ หลังจาก Minor Change นะ ต้องมาดูว่าเขาจะสามารถแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งใน SUV PPV ในบ้านเราได้หรือไม่สำหรับตัว Isuzu Mu-X ในส่วนอันดับ 3 นะครับ เป็นทาง Ford Everest นะครับ ซึ่งมาแรงเลยสำหรับตัวนี้นะ ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ตั้งแต่รุ่น All New มาแล้วก็ทำให้ยอดขายของเขาเนี่ยมาอยู่อันดับ 3 ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยแซงอันดับ 4 อย่าง Mitsubishi Pajero Sport ขึ้นมาถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับตัว Next Gen นะครับ Ford Everest นะครับ ซึ่งยอดขายก็ลดลงจากปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ ถึง 27.7%เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งลดลงแทบจะทุกค่ายเลยนะสำหรับตัวรถยนต์นะครับ ซึ่ง Everest ก็ถือว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะที่ใส่ออปชั่นมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะสุดในตลาดคลาสนี้แล้วสำหรับ SUV PPV นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับ รวมไปถึงตัวรถเองนะครับ มีความสวยงามแล้วก็ทันสมัยนะสไตล์ Ford นะครับ พันแกร่งของอเมริกานะ ถือว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะ ทั้งตัวกระบะทั้งตัว SUV นะครับ สามารถเข้ามาตีตลาดในบ้านเราแล้วก็ครองใจแล้วก็สามารถเอาส่วนแบ่งของตลาดใน segment นี้ไปได้นะครับ ทั้งตัว Everest ตัว Ranger ถือว่ายอดขายก็อยู่ที่อันดับ 3 ทั้ง 2 รุ่นนะครับ Everest นะมียอดขายอยู่ที่นะครับ 3,720 คันนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงพฤษภานะครับ ก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะ ก็อยู่ที่ 5,144 คัน ก็ลดลงไปประมาณ 1,000 กว่าคันนะสำหรับ Everest นะ ก็ลด 27%นะก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี่ซึ่งยอดขายของเขาตั้งแต่เปิดตัวมาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ 5 เดือนแรกได้ 3,720 คันนะครับ ต้องมาดูว่าหลังจากนี้นะครับยอดขายจะเป็นยังไงนะหลังจาก m ิ X Minor Change มานะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่า m ิ X ก็ถือว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นในบ้านเรานะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเฉพาะในบ้านเรานะครับ มียอดขายที่ดีนะ ถ้า m ิ X เปิดตัวมายอดขายแต่ละรุ่นจะลดลงไหมหรือว่าจะเพิ่มขึ้นต้องมาติดตามกันดูนะครับ ในส่วนอันดับที่ 4 นะครับ หลังจากที่มีการ Minor Change ไปนะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ มีการตกแต่งนะด้านหน้าใหม่นะครับ ด้วยกระจังหน้าใหม่ แล้วก็มีการปรับในระบบขับเคลื่อนนะครับ จากเกียร์ 8 สปีดนะเหลือ 6 สปีดนะครับในบ้านเรานะ แต่ที่เปิดตัวล่าสุดนะที่บราซิลนะครับเป็นเกียร์ 8 สปีดนะครับแล้วราคาสูงด้วยนะครับ 2.8 ล้านเลยก็ว่าได้นะ แต่มีแค่ 200 คันนะครับ ซึ่งที่เปิดตัวที่บราซิลนะครับอเมริกาใต้นะครับออปชันก็จะมีการเพิ่มนะครับตามสัดส่วน แต่ในบ้านเรานะก็มีการลดนะจากเกียร์ 8 จังหวะนะเหลือ 6 จังหวะนะครับ แล้วก็มีการแต่งหน้าทาปากให้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งยังเป็นแพลตฟอร์มของตัวไททันในรุ่นเดิมนะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับยังไม่ใช่ตัวแพลตฟอร์ม Mega Frame นะ ซึ่งยอดขายนะครับก็ถือว่าลดลงจากปีที่แล้วถึง 45.2%นะครับ ปีที่แล้วเขาทำได้ 2,290 คันนะ แต่ปีนี้นะยอดสะสมนะครับตั้งแต่เดือนมกรานะจนถึงพฤษภาคมนะครับมียอดขายอยู่ที่ 1,255 คันนะครับก็ถือว่า ลดลงจากปีที่แล้วเกือบจะ 1,000 คันเลยนะสำหรับ Pajero Sport นะครับแต่รุ่นนี้ก็ลากขายมา 7 ปี 8 ปีแล้วนะครับก็น่าจะมีการ เปิดตัวรุ่น All New ในเร็วๆนี้นะสำหรับตัว Pajero Sport นะครับสาวกมิตซูนะต้องรอนะครับสำหรับรุ่นใหม่นี้จะออกมาในแนวทางไหนนะครับซึ่งก็มีข่าวว่ามีการที่จะทำให้รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่มีความสปอร์ตความหรูหรานะในการขับขี่ทั้งผู้ขับขี่ทั้งผู้โดยสารนะครับให้มีความสบายนะเพิ่มความนุ่มนวลนะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะก็จะใส่มาให้เต็มนะรวมไปถึงตัว Mild Hybrid นะครับที่จะเข้ามาใน Pajero Sport อาจจะเป็นรุ่นแรกก็ได้นะที่ใส่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาในสาวกมิตซูก็ต้องรอติดตามนะครับ Pajero Sport ในรุ่น All New นะครับอีกไม่นานเกินรอนะครับสำหรับตัวนี้นะต้องรอติดตามว่าจะมาแนวไหนจะมีการใส่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเลยหรือไม่เพื่อที่จะสู้ทั้งรถน้ำมันแล้วก็รถ EV นะที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับผม ในส่วนอันดับที่ 5 นะครับสำหรับ SUV PPV ในบ้านเรานะครับก็ถือว่าเป็นรถที่อยู่กับ ยี่ห้อที่อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะสำหรับแบรนด์นี้นะนิสสันนะครับซึ่งทั้งตัวกระบะทั้งตัวนิสสันเทอร่านะก็ลากขายมาจะ10 ปีแล้วนะสำหรับตัวกระบะนิสสันก็ลากขายมาครบ 10 ปีพอดีนะครับ ส่วนนิสสันเทอร่าก็ใกล้แล้วนะครับแต่นิสสันเทอร่าเขามีการ minor change ค่อนข้างที่จะบ่อยกว่าทางกระบะอยู่นะก็มีการตกแต่งนะครับทั้งรุ่นตกแต่งพิเศษแล้วก็ตัว minor change นะครับอาจจะยังไม่โดนใจลูกค้าชาวไทยแต่ด้วยออปชั่นนะที่ให้มาก็ถือว่าไม่ได้เป็นรองคู่แข่งทั้ง 4 ค่ายก่อนหน้านี้นะทั้ง Isuzu ทั้ง Toyota Ford แล้วก็ Mitsubishi นะครับแต่เนื่องด้วยหลายๆปัจจัยนะสำหรับตัว นิสสันนะครับทั้งตัวกระบะทั้งตัว SUV PPV นะครับทำให้ยอดขายนะครับลดลงจากปีที่แล้วถึง 62.2% เลยนะครับซึ่งปีที่แล้วเขาขายได้อยู่ที่ 524 คันนะยอดสะสมมกราถึงกุมภาถึงพฤษภาคมนะครับ แต่ปีนี้นะขายได้ 197 คันเองนะครับนี่ไม่ถึง 200 คันนะครับถือว่าลดลงไปเกินครึ่งเลยสำหรับตัว นิสสันเทอร่านะครับต้องมาดูว่านิสสันจะมีการ ปรับเปลี่ยนแนวทางของตัวเองยังไงนะครับเพื่อที่จะให้รถ เข้ามามีส่วนแบ่งในตลาด segment นี้นะครับรวมไปถึงตัวกระบะด้วยนะครับ ซึ่งยอดขายก็อยู่ที่อันดับ 6 อันดับ 7 เลยนะสำหรับตัวกระบะ นิสสันนะครับเทอร่าไอนิสสันนาวาร่านะครับก็โดนทั้ง Mazda ทั้งตัว MG นะครับเข้ามาแซงไหนจะมีตัว กระบะไฟฟ้า BYD เข้ามาอีกนะครับนิสสันต้องทำงานหนักเลยนะครับถ้าจะสู้นะต้องใส่ให้มาเยอะกว่าค่ายอื่นแล้วก็ต้องล้ำสมัยกว่านะครับทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ตัวระบบขับเคลื่อนรวมไปถึงรูปร่างหน้าตาภายนอกภายในนะครับต้องเอาให้ทันสมัยหรือว่า ล้ำสมัยไปกว่าค่ายอื่นเลยนะครับถ้าจะเข้ามาแข่งในตลาดนี้นะครับซึ่งแต่ละค่ายก็พัฒนาไปเยอะนิสสันเองเขาก็มีเทคโนโลยีที่ดีนะแต่ว่าในบ้านเราค่อนข้างที่จะ drop ลงไปเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นทางฝั่ง ยุโรปฝั่งอเมริกานะ ถือว่าออปชันที่ใส่มารูปร่างหน้าตาภายนอกตัวรถ ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็สวยงามเลยทีเดียวสำหรับตัวนิสสันทั้งนิสสันฟรอนเทียต้องมาดูกันว่านิสสันจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงนะสำหรับการทำตลาดในบ้านเรานะครับ และนี่ก็เป็นบทสรุปนะครับสำหรับรถยนต์ SUV PPV ในบ้านเรายอดสะสมนะครับ 5 เดือนนะมกราถึงพฤษภาคมนะครับ ยอดขายรวมก็อยู่ที่ 16,281 คันนะครับ ถือว่าลดลงจากปีที่แล้วนะ 42.1% นะครับ ปีที่แล้วขายได้ 28,105 คันนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ Toyota Fortuner นะ 5,999 คัน เลขสวยเลย อันดับ 2 นะครับ Isuzu Mu X นะครับ 5,110 คันนะครับ ต้องมาดูว่า Minor Change แล้วจะเป็นยังไงยอดขายจะขึ้น หรือว่ายอดขายจะไปอยู่ที่ค่ายอื่นนะครับ ต้องมารอติดตาม อันดับ3นะครับเป็น Ford Everest นะครับ 3,720 คัน อันนี้มาแรงเลยสำหรับ Ford Everest ทั้งตัว SUV ทั้งตัวกระบะเลยนะครับ อันดับ 4 เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 1,255 คันนะ ยอดขายก็ยังไม่ดีนะ ตัวกระบะเองก็ยอดขายอยู่อันดับ 4 นะเป็นรอง Ford Ranger อีกนะครับ อันดับ 5 นะเป็น Nissan Terra นะครับ 197 คันนะครับ อันนี้ยอดขายก็ถือว่าน้อยลงไป drop ลงไปเยอะเลยนะครับ ทั้งตัว SUV เอง ทั้งตัวกระบะเองนะครับ ต้องมาดูว่าแต่ละค่ายจะมีการปรับตัวยังไง เพื่อที่จะสู้กับทางค่ายรถน้ำมันด้วยกัน ทั้งรถ EV ที่จะเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับ ในปีถัดไปนะครับ ในปี 2025-26 นี้นะครับ รวมไปถึงช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2024 นะ เราอาจจะได้เห็นรถ Mild Hybrid เข้ามา Toyota มีแล้วนะครับสำหรับตัว Revo นะ เดี๋ยวผมจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะว่า Toyota Hilux Revo นะครับ ที่ขายอย่างอเมริกาไม่ใช่แอฟริกานะครับ มีตัว Mild Hybrid เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอามารีวิวในคลิปถัดๆไปครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ